นโตเทวาสังขโยสัพเพอินทราพรหมานุพยัญชนะสัพเพเทวกายโย รักขันตุสัพเพเทวตาขออัญเชิญเหล่าเทวดาซึ่งสถิตอยู่ในชกามาพจรสวรรค์อยู่ในกามภพอนันตจังหวัดวง เทวดาดำรงอยู่อรูปภพเทวดาอยู่ในห้วงมหานพสิงครเขตยุคันธรเขาเทวดาแน่นเนาแนวเนืองนองในอากาศอยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียน เทวดาในเกาะเกียนน้อยและใหญ่เทวดาอาศัยอยู่ในเรือนหลวงเทวดาทั้งปวงอยู่ที่บ้านใหญ่เทวดาอยู่ในหมู่ไม้ไพรพฤกษาสารเทวดาอยู่ที่บ้านเรือนและไร่นา เทวดาในพื้นภูมิประเทศข้าพเจ้าขออัญเชิญจงมาสโมสรประชุมเทวดา ที่ลุ่มน้ำและบนบกมีได้เสมอกันทั้งยักษาและคนธรรพ์นาคราชผู้เป็นใหญ่ เทวดาอยู่เกาะแก่งแห่งตำบลใดข้าพเจ้าขออัญเชิญพระฤาษีทุกแห่งหนอันศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยเดชาข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาเรืองเดช ซึ่งสถิตอยู่ในอมรพิมานเมธเมืองฟ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวเทเวศสิ้นขอบเขตมหาจักรวาลโปรดเมตตาประทานพรอำนาจสิทธิบุญยฤทธิ์บุญบารมี ในพระผงพระพุทธคุณพระผงวิเศษหลวงปู่สวงเทวดาบายตึเจียเทวดาเล่นดิน เพื่อจะได้มอบให้แก่สายทานศรัทธาท่านสาธุชนผู้มีบุญบารมีได้ครอบครอง ที่ได้สร้างไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ หนึ่งไตรมาส แช่น้ำมนต์เพื่อมอบให้แก่ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ใดได้ครอบครองขอให้มีความสุขความร่มเย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขลาภผลพูนทวี บารมีรุ่งเรืองในการทั้งปวงนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตียนนะบรมัยเตียนะอุปปรมัยเตียนะปรมัตถปรมัยเมตไตรกรุณามุทิตาเปขาปารมัยสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวเสลปรมัยสัมปันโนเสลอุปปรมัยสัมปันโนเสลปรมัตถปรมัยสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุตาเปขาปารมัยสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวเนคขมะปารมัยสัมปันโนเนคขมะอุปปรมัยสัมปันโน เนคขมะปรมัตถปรมัยสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปขาปารมัยสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวปัญญาปารมัยสัมปันโน ปัญญาปรมัยสัมปันโนปัญญาปรมัตถปรมัยสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุตตาเปขาปรมัยสัมปันโนอิติปิโสภะคะเว วิริยะปารมัยสัมปันโนวิริยะอุปปารมัยสัมปันโนวิริยะปรมัตถปรมัยสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปขาปารมัยสัมปันโนอิติปิโสภะคะเว ขันติปรมัยสัมปันโนขันติปรมัยสัมปันโนขันติปรมัตถปรมัยสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปขาปารมัยสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวสัจจะปารมัยสัมปันโนสัจจะปปรมัยสัมปันโนสัจจะปรมัตถปรมัย สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุตตาเปคาปารมัยสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวียงอธิฐานปารมัยสัมปันโนอธิฐานอุปปารมัยสัมปันโนอธิฐานปรมัตถปารมัยสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุตตาเปคาปารมัยสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวียง เมตตาปารมัยสัมปันโนเมตตาปปารมัยสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมัยสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปขา ปารมัยสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวอุเบกขาปารมัยสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมัยสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมัย สัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปขาปารมัยสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวียงทัสสะปารมัยสัมปันโนทัสสะปปารมัยสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมัยสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุตตาเปขาปารมัยสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวอิติปิโสภะคะเวเปรียตุเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะเว เปรียจันเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวเปรียเกียรเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวเปรียพุทธเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวเปรียพระเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวเปรียโสเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวอิติปิโสภะคะเว เปรียเสาเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวเปรียราหูเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวอิติปิโสภะคะเว เปรียเกตเทวาวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะเวสมอัญเชิญบารมีคุณเปรียพุทธสมอัญเชิญบารมีคุณเปรียธรสมอัญเชิญบารมีคุณเปรียสองคุณบารมีคนเตียวบทเตียวดา ลูตามหารไสมรวยประใบเปรียอองสมบารมีคุณละเอาสวง เตียวดาดาเรเตียวดาบายติเจีย ประสิทธิพรพลังอนุเพียบบนบารมีและขยมบัน สร้างวัตถุมงคลละเอาตุปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ มวยภาษา หนึ่งไตรมาส โมกชนำนี่ให้ก็บุญไตรมาสเฮยก็สมถวาย อตุสถาน ออยขุมทรัพย์พญานาค ทิศพันพารวย ออยบันมอบออยเยียดโยมได้บ้านปิญบอลปิญบรมัยบ้านสร้างรูปเมือนละเอาสวง ออยเมียนความโสความเจริญเกียละอสนอสะสบายเมียนโชเมียนเลียบเวียสนาบารมีเจียจุ่มเสน่จุ่มประจุ่ม ออยเมียนออยบานออยสรูคลูนสรูจัด ออยเกิดเกษตรไทยมหาเกษตรไทยออยเกิดมหาบารมีพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ สัพพสิทธิภวันตุเตสิทธิพุทโธสิทธิธัมโมสิทธิสังโฆนมุตตโมสิทธิอิสิมุนีเทวาสิทธิมันตังนามามิหังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิลาโภ นิรันตรังสัพพกัมมังประสิทธิเต สัพพสิทธิภวันตุเต เจียเจียเจียบายตึเจียบายตึเจียบายตึเจีย กุลเอาสวงไอ้โกนเจ้าบานเจียประเจียสรูครุนสูจัดเจียละอสดสบายสาธุบารมี
สาธุสาธุ
สาธุบารมีสาธุบารมี
ครับเป็นวัตถุมงคลที่สร้างเมื่อปี
หกสี่
หกสี่เนาะ
อ่าแช่น้ำมนต์
ต้น แช่น้ำมนต์จนตอนนี้รู้สึกว่า ราศีขึ้นจับเยอะนะ
อ่าจับ ซึ่งทิศพันธ์ก็อยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างในการสร้าง
ครับ
ผงที่สร้างในส่วนใหญ่ก็จะเป็นผงของพระธาตุศิวลีของเขาสามร้อยยอดแล้วก็ผงสมเด็จบางผู้พรหมเนี่ยผงต้นชนวนอยู่ที่นี่
ครับ โอ้
อ๋อที่จริงมีเยอะนะอยู่หลายกิโลก็มาสร้างพระองค์นี้ขึ้นมา
หลวงปู่หน้านุ่มบ่ครับนี่
หน้าหนุ่ม เป็นหน้าหนุ่ม
หน้านุ่มเป็นหน้านุ่มเป็นบล็อกดั้งเดิมบ่
รุ่น ดั้งเดิมบล็อกบล็อกบล็อกดั้งเดิมที่หลวงปู่ได้อธิษฐาน เพราะว่าบล็อกเดิมเป็นของวัดสนสัทธาราม
เป็น วัดสนสัทธารามเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ได้สร้าง
อ๋อ
ทีนี้อาตมาก็ได้ขออนุญาตได้ได้สร้าง ผู้ที่รักษาบล็อกนี้ไว้ก็คือคุณประทีป จำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ยมี ห้าพัน ห้าพันองค์ นี่เหลืออยู่ไม่กี่องค์อันนี้ก็เลยมอบให้ทิศพันธ์เนี่ยร้อยแปดองค์
ร้อยแปดนะครับหนึ่งศูนย์แปด
ใช่ร้อยแปดองค์
F ซี หนึ่งศูนย์แปดอันนี้ก็คือไม่ใช่เลขนะคือเป็นแนวทางเฉยๆ
<laughs> อ่าร้อยแปดองค์
เผื่อร้อยแปดลองซื้อลอตเตอรี่ดู
สวยสวยพระรุ่นนี้คือแช่น้ำมนต์ไว้เนี่ยก็ ถ้าเรามีกล้องส่องภาพมันเนื้อมันจะฟูขึ้น
ฟูขึ้นใช่ไหมครับ
เหมือนผงจักรพรรดิขึ้นอะไรขึ้น พวกนี้ผงเป็นผงผงพระธาตุศิวลีนะฮะ
แต่ลุง
หลายกิโลอยู่นะอันนี้เหลือแค่นี้ชนวน
อืม แต่หอมนะ
อ่าหอม
เนื้อหอมมาก
ผงพระธาตุ
ถ้าไปอัดกรอบมันจะสวยมากนะครับ
สวยสวย
สวยนะครับเป็น
ส่งไป
แช่น้ำมนต์
อ่าแค่น้ำ
หนึ่งพรรษาเต็มๆเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งพรรษาหนึ่งพรรษา
แต่หมดแล้วรุ่นนี้ไม่มีแล้ว
น้ำมนต์น้ำมนต์ที่ไม่ใช่นอกจากน้ำมนต์ที่หลวงปู่สวงถ้าที่ท่านได้ได้ทำเอาไว้
เจ็ดโบใช่ไหมครับที่เป็น
ใช่ที่เราได้รับมาใช่ไหมตอนนั้น
ครับครับ
น้ำน้ำมนต์ด้วยทั้งน้ำฝนด้วย อ่า
แต่ด้านหลังจะเป็นยันเนาะ
อ่าเป็นยันนชาลิติโชคลาภ
นาชาลิติโชคลาภ
ใช่ใช่
ถ้าใครมีติดตัวก็คือ สามารถบูชาได้ร่วมบุญนะครับร่วมบุญแต่ว่า ร่วมบุญหมายถึงทำบุญพระป่านะครับแล้วแต่ เอาแล้วแต่ศรัทธาดีกว่าเนาะ
ครับอันนี้สุดแล้วแต่ทิศพันธ์เพราะว่าหลวงตามหาเขตเฮงมอบให้แล้ว
บางทีเอฟ ครับ
ได้จะได้ร่วมบุญ
แล้วแต่ศรัทธาคือไม่อยากจะใครอยากได้รูปปู่สวงไปติดมีไม่มีเงินเนาะ อาจจะแต่ไม่มีงบประมาณนะครับอยากได้ก็ โทรมาได้เลยนะครับก็จะให้นะครับ จะให้ฟรีก็เสียค่าส่งนะครับก็แล้วแต่นะครับ โทรมาก็แจ้ง นะเท่าไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ เอฟ ซี ร่วมบุญด้วยกัน ก็จะเขียนชื่อ เอฟ ซี ที่เขียนชื่อก็จะเขียนชื่อไป รอหลวงปู่สวงเหมือนกันรอหลวงปู่สวงที่วัดเพชรจังวานะครับรอรูปเหมือนหลวงปู่สวง แล้วองค์จักรพรรดิด้วยนะครับเดี๋ยวจะเขียนชื่อให้ทุกคนนะครับใครได้เรียนหลวงปู่ไปก็จะได้เขียนชื่อยกดวง ยกวาสนาบารมีให้ เอฟ ซี นะครับ อาจารย์การที่เราเขียนชื่อแผ่นทองในพระนี่เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
การเขียนแผ่นทองเนี่ย
สร้างพระ
ได้สร้างพระเหมือนว่าได้น้อมกายวาจาจิตประเด็นกิจเกิดก็ถวายเป็นพุทธบูชา อะไรก็ตามที่เราได้ถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดแล้วด้วยใจศรัทธา
ครับ
คือเราไม่มีทรัพย์ ภายนอกเช่นเงินทองที่จะถวายพุทธบูชา เราก็เอากายวาจาจิตใจที่บริสุทธิ์ เจตนาที่บริสุทธิ์ของเราเนี่ยถวายเป็นพุทธบูชา ล้อมรวมถวายพระพุทธองค์ เพื่อให้คนได้กราบได้ไหว้ได้ศรัทธา ให้มั่นคงอยู่ใน ไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาหรือทานศีลภาวนานั่นแหละ
ถือว่ายกดวงได้ไหมอาจารย์
ยกดวงคือยกดวงจิตของเราเนี่ย
อ๋อ
ธรรมะ คือทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญานั้นที่จะยกดวงจิตของเราให้ ให้ละเอียดขึ้นดีขึ้น เฮงขึ้นด้วยการกระทำของเรา
โดยเจตนาความบริสุทธิ์เนาะ
โดยเจตนาเจตนา
เห็นว่าพระอาจารย์ถ้า เอฟ ซี ไม่มียังเหลืออยู่ที่จองก็พระอาจารย์ก็จะเอาไปรอให้เป็น ไปรอพระเหมือนกันใช่ไหมพระเปลี่ยนเนี่ย
ก็หลอม
รอไม่เป็น
ก็ได้จะไปส่วนหนึ่งก็จะถวาย เพราะส่วนหนึ่งก็ยังมีเก็บอยู่ มีเก็บก็จะไปบรรจุไว้อะไรไว้
อ๋อ ไปล้อมที่พระ
คืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับหลวงปู่สวงก็อยากจะทำถวายท่านด้วยด้วยด้วยใจใสๆ
ครับ
ก็นึกถึงเรื่องราวที่เราสมัยเป็นเณรน้อยเคยคือจะบายไอ้เกิดนะ
คือบีบขายหลวงปู่ด้วย
บีบขาบีบแขนให้หลวงปู่
ครับ
ตอนอายุสิบเจ็ด ก็ยังจำเรื่องราวนั้นได้พอพูดถึงหลวงปู่ก็จะมีความสุขใจความอิ่มใจ อะไรที่ทำถวายหลวงปู่ได้ด้วยใจศรัทธาไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจหรือวัตถุอะไรต่างๆแล้วก็เต็มใจที่จะให้ด้วยใจจริงๆ
ครับถ้าพูดถึงหลวงปู่แล้วก็จะมีความรู้สึกและขนลุกแล้วก็มีอิ่มอิ่มด้วยเนาะ
อาอิ่มอิ่มมีความสุข
ทราบว่าเวลา ท่านมหาเวลา มีความทุกข์ใจก็จะคิดถึงครูบาอาจารย์ใช่ไหม
คือทั้งสุขใจและทุกข์ใจก็จะนึกถึง เพราะครูบาอาจารย์อาจจะอยู่ในเราที่เราเรายามสุขยามทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เราก็ต้องอยู่ในใจ
ครับ
ไม่ใช่ว่าก่อนที่เวลาเรามีความทุกข์เราค่อยนึกถึง คือเรานึกถึงตอนที่เรามีความสุขและมีความทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ ให้ระลึกถึงท่าน อ่าอย่างพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์ซึ่งเป็นดวงแก้วสูงสุดเราต้องระลึกถึงทุกวัน อ่าให้เป็นสรณะให้ได้ นะความสุขความทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยมันก็อยู่กับเราเนี่ยมันก็ไปจากเรา มันจะอยู่นานบ้างไม่นานบ้างยังไงก็อยู่ยังไงก็จะไปไปแล้วก็จะมามาก็จะไปมันเป็นอย่างนี้เอง
ครับ
เพียงแต่เราตั้งสติให้ให้ให้มีความมั่นคง ให้มีสมาธิที่ที่หนักแน่นนะให้มีจิตที่เมตตาหัวใจที่เบิกบานนะ นะ
ครับ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นะทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ครับบารมีของ อาจารย์หลวงตาให้นะครับบารมีเป็นปริศนานะครับก็คือร้อยแปดนะครับ
ให้ ร้อยแปด
เอาไปคิดเอาเด้อร้อยแปดนะครับ เอฟ ซี นะครับร้อยแปดนะครับหนึ่งศูนย์แปดนะครับไปคิดเอานะครับ
คือคำว่าร้อยแปดเนี่ยก็คือเอาพุทธคุณห้าสิบหก ธรรมคุณสามสิบแปด สังฆคุณสิบสี่รวมเป็นร้อยแปดอันนี้ถ้าพูดถึง
ธรรมะโดย
ธรรมะนะ ถ้าเป็นร้อยแปดอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาตามกำลังของวันเช่นวันอาทิตย์เนี่ยกำลังวันหกวันจันทร์กำลังสิบห้า วันอังคารกำลังแปดวันพุธ กำลังสิบเจ็ดกลางราหูกลางคืนเนี่ยสิบสองพฤหัสกำลังสิบเก้าวันศุกร์กำลังยี่สิบเอ็ด วันเสาร์กำลังสิบ พระเกศกำลังเก้ารวมเป็นร้อยแปด
อ๋อไม่พ้นร้อยแปด
ไม่พ้นร้อยแปดคือมีมีที่มาที่ไป
ครับอ๋อ
และหนึ่งบวกแปด หนึ่งบวกแปดก็เป็นเก้าคือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งก็รวมเป็นนวโลกุตตรธรรมเก้าประการซึ่งเป็นธรรมของอันสูงสุด
เก้า
ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ บรรลุธรรมนะนะ
ครับ
มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเลย
ครับก็
อ่า
อย่าลืมร้อยแปดกันแล้วกันครับหนึ่งศูนย์แปดกันแล้วกันนะครับ เป็นเป็นมงคลนะเลขมง
อ่า ฉะนั้นเวลาที่คนเขาทำความดีนะแคล้วคลาดปลอดภัยรู้สึกโอ้ยมีดีร้อยแปดนะมันเราคิดดีพูดดีทำดี คิดดีพูดดีทำดีปฏิบัติดีคบคนดีการเวลาผ่านไปในแต่ละวันแต่ละวันไหมแต่ละวันมีกำลังเท่าไหร่ที่ว่านี้ก็คืออ้าวเขาเรียกว่ามีดีร้อยแปดไง
ครับโอ้สาธุอาจารย์ขอพรปีใหม่ก่อนนะครับสงกรานต์ไทยเรานะครับอ่ะขอก่อนจบ
ขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย บารมี คุณ หลวงพ่อพระแก้วมรกตซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองบารมีหลวงพ่อพระพุทธชินราช หลวงพ่อพระพุทธโสธร บารมีองค์หลวงพ่อพระประธานอุโบสถทุกอารามแห่งสยามประเทศ พระธาตุมหาเจดีย์ทุกแห่งหน ในทั่วภูมิภาคของประเทศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมี พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพสพท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ ท้าวสกะเทวราชท้าวมหาพรหมพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระพรหมเมืองพระบันดาลเมืองพระสยามเทวาธิราช และบารมีหลวงปู่หลวงพ่อ ที่เราเคารพศรัทธา และอานุภาพบุญบารมี หลอมรวมเป็นพลังกาย พลังใจ พลังทรัพย์ พลังสติปัญญา โชคลาภวาสนาบารมี ให้ลูกหลานหมดหนี้ ปลดหนี้ มีทรัพย์สิน มีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้ ไม่อด ไม่อยาก ไม่ยาก ไม่จน ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใคร ให้มีเงินทองมากมาย มีบ้าน มีรถ มีที่ดิน มีทรัพย์สิน มีธุรกิจ เจริญลาภ เจริญยศ เจริญบารมี ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ แข็งแกร่งแข็งแรง ทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จ สมปรารถนา สมปรารถนา สมความปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ